เนี่ยก็ต้องเห็ดเนาะค่ะน้องเพราะว่าลูกเขาผัดเนาะค่ะน้องเพื่อนได้หมดค่ะหน่อไม้ทําได้หลายเมนูเนาะค่ะน้องเพื่อน <c oughs> อันลูกกระดาอยากกินแต่ฝีมือแม่เนาะอ,อันยังกระเหลวแต่กันเฮ็ดน่ะให้เขาสื่อก็เขาบอกผัดเนาะค่ะน้องเพื่อนได้หมดค่ะหน่อไม้ทําได้หลายเมนูเนาะค่ะน้องเพื่อนสวัสดีนะคะเพ,พื่อนเพื่อนจ้าสาวัสดีนะคะอัน,นรายละเอียดจะมา นกใหม่นกคะนะนกใหม่ที่เ้าต้มไว้เร็วสวยนะคะเพื่อนๆขั้วขั้วเลิวจะเก็บเลยนะคะเก็บใส่ขวดไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆไม่ใช่ไม่ใช่ของดองนะคะเพื่อนๆสวัสดีนะคะเพื่อนๆจ้าสวัสดีนะคะอันละเอียดจะมานกใหม่นะคะนกนกใหม่ที่เ้าต้มไวเล็วขั้วให้มันขึ้นเหลืองเหลืองให้มันเหลืองแบบนี้น่าทานนะคะหอมด้วย เอาใส่หม้อกระทะแล้วก็คั่วคั่วคั่วให้มันขึ้นเหลืองเหลืองให้มันเหลืองแบบนี้น่าทานนะคะหอมด้วยเอาใส่หม้อกระทะแล้วก็คั่วคั่วผัดนะองคะน้อเพื่อนได้หมดค่ะหน่อไม้ทําได้หลายเีนูนนะคะนคุณเพื่อนไม่ใช่ของหมักของดองนะคะของหน่อไม้สดๆนี่แหละค่ะต้มจะเอาไปซุปหรือจะเอาไปแกงอาจจะเอาไปสวัสดีนะคะเพื่อนๆจ้า วัสนีนะคะอัน,นละเอียดจะมานอใหม่นะคะนุนใหม่ที่เอาต้มไว้เร็วนะคะ่ะไม่ใช่ของหมักของดองนะคะของนกไม้สดๆนี่แหละค่ะต้มจะเอาไปซุปหรือจะเอาไปแกงอาจจะเอาไปยละเอียดก็เลยจะส่งให้ลูกกินนะคะนะ,ะสงสารลูกๆอยู่ อยากกินนอใหม่นอใหม่กับแพงว่าอันะละเอียดบร,ริสตงอันซชื่อซื้อด้วยค่ะเพื่อนๆจับเรียบร้อยแล้วเ้วก็เอาไปขั่วนะคะนาะี่ใส่ขวดนะคะใส่ขวดใส่ขวดจะส่งให้ลูกนะคะสวยนะคะเพื่อนๆเพราะนอนหนึ่งสามสี่สิบบาทเนาะก็เลยตัดสินใจ เ็ดไปให้หลูกเนาะค่ะนอะ,ะ,น,ะ,ะนอนหนึ่งสามสี่สิบบาทเนาะก็เลยตัดสินใจเย็ดไปให้หลูกเนาะค่ะ,ะ,คะเลยนะคะเะคะพื่อนๆขดขวๆแล้วจะเก็บเลยนะคะเก็บใส่ขวดไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆไม่ใช่ไม่ใช่ของดองนะคะเพื่อนๆ แบบนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆจยะยาเหลียดกระเซ็ดแบบนี้ตลอดบอกว่าเต็งยังสูงให้ลูมากนะเนาะเลยนะคะเพื่อนะะๆ,ขๆขวดๆเลยจะเก็บเลยนะคะเก็บใส่ขวดไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆไม่ใช่ไม่ใช่ของดองนะคะเพื่อนๆอยากกินแต่ฝีมือแม่ละสันเถอะก็อยากกินแต่ฝีมือแม่ก็ว่า แล้วนะคะเราเราใส่ถุงเราเราใส่ขวดเรียบราบเสบคือของแม่เห็ดละซานบาว่าแต่พักพักดองพักยังกะเหลวเตะให้แม่ดองให้กินแล้วก็น้ำแล้ว,แล,วแล้วก็น้ำหน่อไม้มันก็จะออกนะคะน้องไม่ใช่ของหมักของดองนะคะของหน่อไม้สดๆนี่แหละคะ่ะต้มจะเอาไปซุปหรือจะเอาไปแกง อาจจะเอาไปเนี่ยกระตองเฮ็ดเนาะค่ะน้องเพราะว่าลูกเขาเ่ยกระตองเฮ็ดเนาะค่ะน้องเพราะว่าลูกเขาเลยนะคะเพื่อนๆขวดๆแลวจะเก็บเลยนะคะเก็บใส่ขวดไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆไม่ใช่ไม่ใช่ของดองนะคะเพื่อนๆ <c oughs> อันลูกกระดาษอยากกินแต่ผีมือแม่เนาะอันยั้งก็แเหลวแต่กันเฮ็ดนะ่ะ ให้เขาสื่อเขากระบอกว่าแล้วก็น้ําแล้วแล้วแล้วก็น้ําหน่อไม้มันก็นจะออกนะคะนะค่ะเนี่ยก็ต้องหิดนะคะน้องเพราะว่าลูกเขาคั่วให้มันขึ้นเหลืองเหลืองให้มันเหลืองแบบนี้อ่ะน่าทานนะคะหอมด้วยเอาใส่หมอ้อกระทะแล้วก็คั่วคั่วคั่วให้มันขึ้นเหลืองเหลือง ให้มันเหลืองแบบนี้น่าทานนะคะหอมด้วยเอาใส่หม้อกระทะแล้วก็คั่วคั่วร้อยแล้วอย่างนี้เราก็ปิดฝาแน่นๆแ,แล้วเราก็เอาผัดแต้บปิดปากอีกรอบนึงแล้วก็ส่งไปให้ลูกนะค,ะะคลิปนี้ก็แรยละเอียดก็สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อน้อคะเด้อเพื่อนๆขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ,คนนะ,คะจะรีบทำให้มันเสร็จนะคะเพื่อนๆนจ้า อาให้ให้เขาเอาไปต้มเองก็ได้แต่ว่ายายละเลียดอยากต้มเนาะอยากต้มให้ลูก,กเลยต้มอีกปกติจะคั่วคั่วแล้วจะเก็บอันลูกกระดาอยากกินแต่ฝีมือแม่เนาะอันยั้งก็แลหลวแต่ขันเฮ็ดนะ่ะให้เขาสื่อก็บอกว่าคั่วให้มันขึ้นเหลืองเหลืองให้มันเหลืองแบบนี้น่าทานนะคะหอมด้วยเอาใส่หมอ้อกระทะแล้วก็คั่วคั่ว อันลูกก็ได้อยากกินแต่ฝีมือแม่เนาะอันยังก็แเหวแต่ขันเฮ็ดน่ะให้เข้าซสื่อก็กระบอกว่าด่แล้วนะคะเราเราใส่ถุงเราเราใส่ขวดเรียบค่ะเลยนะคะเพื่อนๆขวดขวด้ลวจะเก็บเลยนะคะ เก็บใส่ขวดไว้แบบนี้นะคะเ,เพื่อนๆไม่ใช่ไม่ใช่ของดองนะคะเ,เพื่อนๆสวัสดีนะคะเพื่อนๆจ้าสวัสดีนะคะอันละเอียดจะมานอใหม่นะคะนาองนใหม่ที่เราต้มไว้เร็วคลิปนี้ก็ยบลเยๆๆยะเอียดก็สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้๋ยวกเด้อยเพื่อนๆขฝากไวแค่นี้ก่อนนะคะจะรีบทาให้มันเสร็จนะคะเ,เพื่อนๆจ้าว่าอันละเอียดบริสตงอันซื้อๆเด้๋ยวกัเด้อยเพื่อนๆ จับเรียบลอยเล้วแล้วก็เอาไปคั่วนะคะนาะคั่วให้มันขึ้นเหลืองๆให้มันเหลืองแบบนี้น่าทานนะคะหอมด้วยเอาใส่หม้อกระทะแล้วก็คั่วคั่วแล้วก็น้ําแล้วแล้วก็น้ําหน่อไม้มันก็จะออกนะคะนุ๊บาบเสบคือของแม่เห็ดลาซ่านบาบวาตพ่พักพักดองพักยั้งกะเหลวเตให้แม่ดองให้กิน ปลาบซสบขือของแม่เห็ดลาซานบาวาแต่พักพักดองพักยัางกะเหลวเตให้แม่ดองให้กินเลยนะคะเพื่อนๆขวดๆแล้วจะเก็บเลยนะคะเก็บใส่ขวดไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆไม่ใช่ไม่ใช่ของดองนะคะเพื่อนๆเอาให้ให้เขาเอาไปต้มเองก็ได้แต่ว่ายายเลียดอยากต้มเนาะอยากต้มให้ลูก เลยต้มอ,อ,อีกปกติจะคัว่วคัวแล้วจะเก็บยอันลูกกระดาอยากกินแต่ฝีมือแม่เนาะอัน,นยนังก็แเหลวแต่คะน็ดน่ะให้เขาสื่อเขาก็บอกว่าใส่ขวดนะคะใส่ขวดใส่ขวดจะส่งให้ลูกนะคะสวยนะคะเพื่อนๆสวัสดีนะคะเพื่อนๆจ้าสวัสดีนะคะอันรายละเอียดจะมา หน่อไม้นะคะนุหน่อไม้ที่เอาต้มไว้เร็วอยากกินแต่ฝีมือแม่ลาสันเถาะก็อยากกินแต่ฝีมือมแ,ม,อ <laughs> อกกแม,อม่ก็ว่าแล้วก็น้ำแล้วแล้วแล้วก็น้ำหน่อไม้มันก็จะออกนะคะนุรายละเอียดก็เลยจะส่งให้ลูกกินนะคะนุสงสารลูกๆูกอยู่อยากกินหน่อไม้หน่อไม้กับแพง ที่ใส่ขวดนะคะใส่ขวดใส่ขวดจะส่งให้ลูกนะคะสวยนะคะเพือพ่อนๆพวกอ,อ,อันลูกกระดาอยากกินแต่ผีมือแม่เนาะอันยั้งกระเหลวแต่กันเห็ดน่ะให้เขาสื่อก็กระบอกว้าแล้วอย่างนี้เราก็ปิดฝาแน่นๆแ,แล้วเราก็เอาผัดแต๊บปิดปากอีกรอบนึง แล้วก็ส่งไปให้ลูกนะอยากกินแต่ฝีมือแม่วะสันเถาะก็อยากกินแต่ฝีมือแม่ก็ว่าคั่วให้มันขึ้นเหลืองเหลืองให้มันเหลืองแบบนี้น่าทานนะคะหอมด้วยเอาใส่หม้อกระทะแล้วก็คั่วคั่วเพื่อนๆทีนี้มันก็จะเหลืองหอมหอมนี่เราก็ค่อยต้มนะคะถ้าเราไม่ต้มเราก็ ส่งได้เลยนะคะแต่ว่าไม่ใช่ของหมักของดองนะคะของน้ำไม้สดๆนี่แหละคะ่ะต้มจะเอาไปซุปหรือจะเอาไปแกงอาจจะเอาไปเพื่อนๆทีนี้มันก็จะเหลืองหอมหอมนี่เราก็ค่อยต้มนะคะถ้าเราไม่ต้มเราก็ส่งได้เลยนะคะแต่ว่าอาคลิปนี้ก็แรายละเอียดก็สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อน้ะค่ะดุอเพื่อน ปากไว้แค่นี้ก่อนนะคะจะรีบทําให้มันเสร็จนะคะเพืเ่อนๆจ้าสาวัสดีนะคะเพืเ่อนๆจ้าสาวัสดีนะคะ